กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาแอ่วป่าแอ่วสวนครับผม แอ่วกับปี้หนานบ่วัดบ่วาบ่ป่าก็สวนนะครับผมเนาะ <laughs> ที่นี่ก็คือศูนย์พัฒนาพืชพันธุ์จันกะผักครับผม อยู่อำเภอแม่จัน จังหวัดเจียงฮายนี่เองครับ เดี๋ยวผมจะปาเดินแอ่วสวนผักสวนไม้ยืนต้นกันเลยนะครับผม ส่วนมากก็จะมีพืชพันธุ์หลายอย่างหลายชนิดครับ อ๋อ ลืมบอกไปครับผม ตี้นี่เปิ้นมีสวนอาหารตวยนะครับ มีร้านกับข้าวร้านอาหารตวยนะครับผม สวนอาหารจันกะผักนะครับผม เส้นทางก็จ๋ำง่ายครับผม ตางไปแม่สายครับ เราอยู่ซ้ายมือเนาะ นี่ก็คือบริเวณในสวนครับ จะมีห้องน้ำน้อยๆ มีป่าผักกูดด้วย โอ้โห ยอดงอละหงองละแหงเลย <laughs> เจอแล้วครับ มุมถ่ายรูปครับผม แต่ละตี้ก็จะมีเส้นทางหื้อเดินแอ่วนะครับ นี่ครับผม โอ้ อันนี้ไก่ โอ้ บ่ใจ้กับเป็ด <laughs> ไก่ปากแปบเองเนาะ อันนี้ก็เป๋นตี้นั่งแอ่วนั่งเล่นนะครับผม ผ่อไก่ เออ เป็ดว่ายน้ำครับ อย่ามาสับสนระหว่างเป็ดกับไก่นี่เหรอ <laughs> อ๋อ ตัดนี้ก็จะเป๋นตี้เดินแอ่วนะครับผม คล้ายๆ เป๋นสวนก๋างน้ำเลยนะครับเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม ใผมาแอ่วตังแม่สายแม่จันครับผม สามารถแวะได้เลยครับ อยู่ซ้ายมือนะครับเนาะ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจันกะผักครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ร่มรื่นเย็นสบายครับผม คนเฮาถ้าได้เข้าไปแอ่วป่าแอ่วดอย มันตึงม่วนตึงเย็นนะครับเนาะ วันนี้ขอเอาบรรยากาศเต้าอี้ก่อนนะครับ มาฝากกั๋นครับ ขอบพระคุณตี้ติดตามและรับชมนะครับ กราบสวัสดีครับ